ตกปลาผมไปโดนแก้วบาด แผลฉีกเย็บ5 เข็ม
ตัวอ่อนอะไรคะ
ของต่อนะคะ
ต่อหัวเสือนะเนี่ยสูตรของคุณตา
อ่ะ อินเตอร์จะกินละ ก่อนเดินทางก็ต้องไงครับ
นิดนึงนะนิ่งๆนะ
ไม่ต้องกลัว
เออ อันนิดนึงนะเงยหน้านะ ตรงนิดนึงนิดนึงอย่าสะบัดนะโอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เงยหน้าไปเลย อดทนอดทน
โอเค
เก่งมาก
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ้าวแล้วอะไรอยู่ในแมสฮะลูกขอบคุณครับ
เก่งมากเลยครับ
เจ็บตาครับ
อ่ะพี่อินเตอร์มาแล้วเตอร์โดนครั้งที่เท่าไหร่แล้วลูกครั้งนี้ครั้งที่9อันนี้เรามาตรวจเพื่อเราจะทำอะไร
เราจะไปเที่ยว
เราจะไปหาคุณตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคตอนนี้มีมาตรการก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ไปยืนยันให้กับทางเจ้าหน้าที่สายการบินก่อน
พร้อมไหมคะ เฮ้ยเก่งจังเลยนะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนี่นี่นี่โอเค
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอนเมืองแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปอาคาร2กัน เราได้ boarding pass แล้วเด็กๆโอ้โหอาร์ตี้จัดเต็มมากนะวันนี้ จัดเต็มมากคุณจะไปไหนเนี่ยวันนี้
นี่ครับป้องกันโควิดแล้วกัน
อ๋อป้องกันโควิด
นะคะนี่เราก็มีแบบหล่อไหมครับทุกคน
เด็กๆก็มีบัตรประชาชนกันแล้วใช่ไหมอาร์ตี้ก็มีแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้นี่คือหล่อหรือไม่หล่อ
หล่อมากเริ่มโตกันแล้วเด็กๆ
My baby. Like I see you, you see me. That's the only way to be right. True love.
เราก็ผ่านจุดตรวจเรียบร้อยครับ
ตอนที่โชว์อะไรนะบัตรประชาชนให้พี่เขายิ้มยังไงไหนลองยิ้มให้ดูดิ นะคะแล้วเมื่อกี้พี่เขาถามว่าไปไหนครับอาร์ตี้อาร์ตี้ตอบว่าไปนครราชสีมาครับ ไปนครราชสีมา พี่เขาบอกเออถึงนครศรีธรรมราชหรือเปล่าอาร์ตี้ก็ยิ้มเลยแล้วก็จะไปอย่างเดียว ยังไม่ได้เอาบัตรเลย
อ่ะโอเคไปกันเลย
เตรียมขึ้นเครื่องกัน
เตรียมขึ้นเครื่องแล้วอาร์ตี้ถามอย่างหนึ่งอันเนี้ยใส่แว่นมองเห็นไหม
เห็นสิครับ
อ๋อเหรอโอ้โห เป็นไงบ้างไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมานานมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
นี่เราก็ต้องล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะครับดูโอแอลกอฮอล์
ดูโอแอลกอฮอล์
เจลโอเค
หลอดไฟจะทำงานอัตโนมัติเมื่อสัมผัสกับน้ำ Your life jacket is located under your seat. Put the life jacket over your head.
เครื่องกำลังจะลงแล แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงจากเครื่องมาแล้วรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุณตามมารับแล้
เย้คุณตาอะไรครับผม
ว ตาที่
ตาที่ ปาทิพย์ทองสุขปะ
ยัง
ตาที่
ปาทิพย์ทองสุข
โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราจะไปไหนกันนะครับ
เย้ ถึงบ้านตาแล้วค่ะ
ถึงบ้านตา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทะเลเทศาลาบ้านคุณตา
อุ้ยนาตี้เห็นอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยปูเสฉวนปูเสฉวน
อุ้ยผู้เสียชีวิต
ไหน นี่คือมีอะไรอยู่ในนี้เดี๋ยว
ทะเล มีเชลอยู่ในนี้
อุ้ยน้องอุ้ยน้องอ่ะพาเขาไปปล่อยดีกว่าลูกสงสารเขาให้เขาอยู่กับธรรมชาติ
น้องที่ปล่อยเองนะที่ปล่อย
มานี่เดี๋ยวพี่ปล่อย
ดีกว่า
ไปด้วย
ได้ด้วยเด็กๆดูสิมันเขาไปเรือ
เอ้ย อยากไป
เมื่อกี้เขาลากออกไปจากตรงเนี้ยบนฝั่งตรงเนี้ย
อยากไปอ่ะ
เดี๋ยวปลาดึงใส่น้องก่อน
น้องหายไปไหนแล้ว
น้องไปหนีไปแล้ว
นี่ไงนี่
เอาน้อง
น้อง
นี่ดูทะเลบ้านตาทีป
หายไปไหนแล้วนี่ไงน้อง
ไม่มีคลื่นลมนะครับทะเลสวยมากเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นไกลๆคุณลุง ออกเรือนี่แทแดมแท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 มนี่อันนี้ก็อยู่กับใบบัวใบข้าวนะครับ ทำไรอะ อยู่กรุงเทพไม่เคยได้เล่นอย่างนี้ครับมือหนูเป็นรถตักใช่ไหมลูก
ไม่ต้องซื้อแล้วชุดตักดิน
นี่เต็มเลยครับเด็กแก๊งเราวันนี้
สวัสดีค่ะพบกับรายการเตอร์พาร์ตี้
เออพาร์ตี้
วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ที่บ้านคุณตาเหมือนเดิมนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเรามีภารกิจมาที่จะมาทำอะไรคะปาเต้
ตกปลาวันนี้เราดูเงียบๆนะเพราะว่าผมไปโดนแก้วบาด
อ๋อ
แบบแผลฉีกเย็บผ้าเข็ม
เนาะ
สู้ไหมครับน้องอาร์ตี้สู้ครับทำเพื่อใครครับ
สู้ เพื่อสู้โอย
ทำเพื่อใครครับอันนี้
สู้เพื่อ
เพื่อท่านผู้ชม
โอเค
เดี๋ยวรอคุณตามาสอนการวิธีตกปลากันนะคะเราก็จะมาเล่นทรายกันก่อน
เราเอารีไซเคิลนะคะ
อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์รีไซเคิลก็คือเป็นแก้วน้ำที่แบบว่ามันแบบเราไม่ใช้แล้วนะคะเราก็เอามาตัดนะคะเป็นที่ใช้ แบบเล่นทรายแบบนี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ทำไมคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
และกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราสองคนด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนกันด้วยนะคะว่าวันนี้จะตกปลากันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูคุณตาทอดแหกันค่ะ
นี่อันนี้ตรงเป็นทะเลบ้านตาทีปเลยใช่ไหม
ใช่ติดบ้านคุณตาเลยค่ะ 2 3 ว้าเลย
เรามาลุ้นกันว่าตาจะได้อะไรไหม
โอ้
โอ้ โอ้โห เต็มไปหมดเลย
อาหารว่าง
<laughs>
ตาบอก
ได้อาหารวะโอ้อันนี้ปูอะไรตา ปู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  ปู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 
ตอนนี้นะคะเรามีสัตว์เลี้ยงบุญธรรม
ชื่อบุญธรรมเหรอ
ไม่ค่ะสัตว์เลี้ยงบุญธรรมเหมือนลูกบุญธรรมนะคะ
อ๋อลูกบุญธรรมนี่
นี่อาร์ตี้กำลังสร้างบ่ออยู่
อ๋อที่ตั้งบ่อตรงนี้อ๋อสร้างบ้าน
สร้างบ้านสร้างบ้านให้ปู
อากาศดีมาก ไปดูซิไปดูซิทำเป็นไหมหมุนเป็นไหม งั้นเดี๋ยวป้าสอน ก็ต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าลอก จับคันเกี่ยวไว้ มันจะได้นี่ แล้วก็แนบ แล้วก็หมุน
อ๋อโอเคได้เลยหนูลองบ้าง
ประมาณนี้ นี่เหยื่อเรายังอยู่ ตอนนี้วันนี้ปลาไม่กินเหยื่อนะครับ รอก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวเรารอตัวต่อไป เป็นไงบ้างจำไหม ไหนเมื่อวานเป็นยังไงไหนอินเตอร์เล่าให้ฟังหน่อย
เมื่อวานคือน้องอ่ะกินนม คราวนี้กินนมแล้วก็เดินถูกไหมคะเดินคราวนี้แก้วมันก็หลุดมือแล้วน้องก็ไปเหยียบมันก็เลย
แก้วแตกใช่ไหมแก้วแตกแล้วก็ไปเหยียบก็เลยโดนเย็บไป5 เข็มเลย นี่เลยหมอบอกว่าห้ามโดนน้ำ
เมื่อคืนนะคะคือดู พี่อินเตอร์อ่ะร้องไห้หนักกว่าคนเจ็บอีกเมื่อคืนคือร้องไห้จนหายใจไม่ออกเลยต้องดมยาหม่องยาย
โอ้ยมันฝรั่งทอด
ร่วมสาบาน
ร่วมสาบาน ตี้พร้อมยังไปบอกอามะ
พร้อมไหมครับ
หนึ่ง หนึ่งสอง
สำหรับวันนี้นะคะเราเนี่ยตกไม่ได้นะคะเนื่องจากฝนเนี่ยกำลังจะตกแล้วด้วยนะคะตกโปรยๆแล้วนะคะคิดว่าหยุดพอแค่นี้ดีกว่านะคะก็วันนี้เราก็
นี่ฝนอะไรตก
จากที่ตาหวานแหเนาะเราได้อะไรไปคะปาร์ตี้ปูใช่เราได้น้องปูไปนะคะแต่เราไม่จับน้องนะเราปล่อยน้องลงตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
แกะตัวอ่อนอยู่ค่ะ
ตัวอ่อนอะไรคะ
ของต่อนะคะ
ต่อหัวเสือนะเนี่ย
ต่อหัวเสือ
มาทำรังบนหลังคา
กิโลละเป็นพัน
ทำรังบนหลังคาบ้านตา
เราก็เลยนะคะเผา
เพราะมันอันตรายเด็กๆไม่สามารถจะไปวิ่งเล่นได้
นี่
ตอนแรกไม่กล้าจับนะคะดิฉันไม่กล้าจับอีแหวะมากนะคะแต่พอมาแกะแล้วก็มัน ติดใจค่ะดูน้องทำสิคือทำเป็นหกเหลี่ยมถูกไหมแล้วก็เท่ากันทุกอันเลย
เอาดึง
นี่คือเป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์ของสัตว์นะสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
เขาไม่มีไม้บรรทัดนะทำไมเขาทำได้เท่ากันจัง
หนูยังขีดเส้นไม่ตรงเลย
นี่นะครับ หลังจากเราไปคั่วเกลือแล้วนะครับ คุณตาทำอ่ะ
สูตรของคุณตา
อินเตอร์จะกินแล้ว
อ้าปากลูก
เอาวะ
เร็ว ขึ้นลงไปขึ้นลงไปอย่าอม ขึ้นแล้วเย้ ตัวเล็กมันเข้าคอตัวใหญ่
We got everything here, at least to stay alive.
จะสังเกตได้ว่าพอมาอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยจะตื่นเช้าขึ้นนะคะ นอนกับคุณตาคุณยายนะคะ ก็จะแบบว่าเป็นแบบ outdoor นะคะ ก็คือจะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เมื่อเช้าคุณยายเขาเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วค่ะ คุณยายก็เลยเห็นท้องฟ้านะคะ ที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยนานๆทีจะได้เห็นนะคะ แบบนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย
นี่วันนี้เรามา fishing วันที่2นะครับ
ได้แล้วค่ะ
จริงเหรอลูกได้แล้วเหรอ เฮ้ย ได้อะไร โอ้ย เย้ ปลาอะไรปลาทราย โอ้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 เย้
แล้วเมื่อกี้นะคะเราได้อีกแล้วไหมคะคุณพ่อได้ไหมได้อีกตัวแล้วนะคะวันนี้ ว้ายแม่ว้าย ว้ายน้องไม่กล้าทำค่ะว้าย
โอเคออกมาแล้ว
ได้แล้วเลยค่ะ ต้องจับหัวเขาเหรอ ต้องจับยังไงอะ
จับอย่างนี้เขาจะได้ไม่ดิ้นจับอย่างนี้ โอเค
ว้ายแม่แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะก็ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
อ๋ออินเตอร์จะ ตีมาแล้วครับ ขาเจ็บนะครับ แต่ว่าใจรักในการตกปลา
อุ้ยฝุ่นใส่ลุง
ไหนใส่ลุงว้าวนี่
ไปถึงนู่นเลยอะคะ ตรงนี้เป็นเกาะของอินเตอร์ ถ้าใครชอบให้น้องอินเตอร์น้องอาร์ตี้เนี่ยมาตกปลานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราสองคนด้วยนะคะงั้นวันนี้บ๊ายบายพี่ๆก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ย